สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับขุมตาแหล่ Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงน้องฮักแพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้องฮักแพงค่ะ วันนี้นะคะ น้องก็ได้สวมบทแม่ค้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นเทิงหมอลองหมอลำแล้วก็เป็นเทิงแม่ค้านะคะน้องขยันอีหลีพี่น้อง วันนี้ค่ะ หลังจากที่น้องตื่นนอนเมื่อช่วงเช้านะคะน้องก็ได้ลุกมาแพ็คของเตรียมส่งพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะ ของที่ว่านั่นคืออย่างพี่น้อง ของที่ว่านั่นก็คือเสื้อน้องฮักแพงค่ะ ซึ่งเสื้อน้องฮักแพงนะคะ เพิ่นได้มีการออกแบบและก็มีการแก้ไขปรับปรุงนะคะ ประมาณ8เทื่อพี่น้องกว่าสิถูกอกถูกใจเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ย่านบ่สวย เพิ่นก็ย่านบ่งามนะคะ ซึ่งล็อตนี้นะคะคันพ่อพ่อแม่แม่ FC สั่งไปตอนนี้นะคะ น้องฮักแพงเป็นคนเขียนหน้าซองเองเด้พี่น้อง เขาเรียกว่าอะไรนะจ่าหน้าซองเหรอ ซองพัสดุน้องเป็นคนเขียนเองค่ะบ่ได้พิมพ์ออกมาแล้วแปะติดเด้พี่น้อง เพราะว่าเครื่องปริ้นแบบแปะติดน่ะน้องกำลังสั่งไปค่ะ เครื่องปริ้นก็คงจะมาประมาณล็อตหน้านะคะล็อตนี้เหลือบ่จักโตค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันใดนะคะ รีบจับจองแล้วก็ไปอุดหนุนน้องนะคะสำหรับ FC พ่อแม่แม่คนไหนที่เป็น FC น้องติดตามผลงานน้องนะคะ อยากอุดหนุนน้องทักไปหาน้องได้เลยนะคะ เสื้อน้องก็สวยงามค่ะพี่น้อง เป็นสีแดงขาวนะคะ แล้วก็มีรูปน้องด้วยนะคะ ซึ่งตามที่น้องใส่โชว์เลยค่ะ น้องใส่รีวิวเองนะคะ มีหลายไซส์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แอดมินก็บ่แน่ใจว่ามันเหลือกี่ไซส์เหลือกี่ตัวนะคะ แต่ว่าแววๆมาได้ข่าวว่าใกล้หมดแล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่ทันได้นะคะ อยากได้ล็อตนี้ อยากเห็นตัวหนังสือน้องฮักแพงนะคะ ว่าตัวหนังสือน้องจะเป็นยังไงสวยไหมนะคะ น้องจะเป็นคนเขียนจากหน้าซองเองนะคะ นั่นแหละพี่น้อง สั่งไปเลยค่ะ รีบสั่งไปเลยนะคะ ทักไปหาน้องโดยตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วน้องจะจ่าหน้าซองแล้วน้องสิรีบส่งให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้สวมใส่กันเลยค่ะพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องฮักแพงบางคนก็น่ารักนะคะ มีการอุดหนุนน้องแล้วก็เหมา บางคนเหมาให้แดนเซอร์ใส่ บางคนก็อุดหนุนทีละ 2-3 ตัวนะคะ ใส่เป็นเสื้อทีมของครอบครัวจังซี่เนาะ อันนี้แอดมินก็ขอขอบบุญขอบคุณแทนน้องฮักแพงด้วยนะคะ เด็กน้อยทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินเห็นแล้วก็ดีใจนำค่ะ สำหรับผู้ใดมีกำลังก็อยากให้สนับสนุนน้องนะคะ เด็กขยันแบบนี้เราควรจะสนับสนุนนะคะพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายนะคะ บ่ต้องมีดรามงดราม่าอีหยัง FC ไผ FC มันนะคะ ใครชอบใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนไปค่ะ ส่วนใครไม่ชอบน้องหรือไม่อยากอุดหนุนก็บ่ต้องอุดหนุนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาพิมพ์มาคอมเมนต์อีหยังที่มันทำลายจิตใจน้องนะคะ ถ้าสิ่งที่น้องเฮ็ด ณ ตอนนี้นะคะ ก็คือการที่น้องขายเสื้อ ณ ตอนนี้ ถ้าสิ่งที่น้องกำลังทำตอนนี้บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ ก็บ่ต้องมาคอมเมนต์ในทางลบๆนะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้ค่ะ บ่อยากอุดหนุนน้องก็บ่ต้องไปอุดหนุนค่ะ แต่ไม่ต้องมาทำร้ายน้องนะคะ เด็กเขากำลังทำมาหากินเนาะ ใครสนับสนุนได้ก็สนับสนุนไปค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่อยากสนับสนุนก็บ่ต้องสนับสนุนค่ะ ส่วนสำหรับแอดมินก็คือแบบว่าเด็กขยัน เฮาควรส่งเสริม เฮาควรสนับสนุนค่ะ ใครมีกำลังก็สนับสนุนไปเนาะ ผู้ใดบ่มีกำลังก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็รับชมคลิปหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องได้นะคะ และมื้อนี้ค่ะ น้องก็มีอาการเสียงเปลี่ยนเล็กน้อยเนาะ สงสัยอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดจากกันนะคะ โดยจากการใช้ไมค์ร่วมกันของคนในวงค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงนะคะ ทั้งในเรื่องการแสดงบนเวที และก็ทั้งในเรื่องการเป็นแม่ค้าของน้องนะคะ ให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆ FC ฮักแพงน้องคือชื่อของน้องล่ะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจค่ะ ให้น้องหายไวๆนะคะ ขอให้เสียงกลับมาเร็วๆค่ะ แอดมินขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ